สิบห้าเหรอ เออ มีอีกไหมคะ เออเออหนุ่มหนุ่มสองสองหนุ่มจุฑาเทพที่ที่นั่งคนที่สองนี่ คิดว่าแคทอายุเท่าไหร่คะ อะไรนะสามสิบปาติโทตบกันบ่นี่บัตรที่นี่ เออ เอาเหรอเอาไม่ใช่เหรอ นะสองหนุ่มสองหนุ่มอยากอยากรู้มากเลย คิดว่าหนูอายุเท่าไหร่ อะไรนะ ยี่สิบหกนะคะเอาตอนนี้เริ่มใบ้หวยกันแล้วนะคะ งวดนี้ก็จะออกตามนี้นะคะ ก็ลองลองแทงกันดูนะคะ ถ้าแทงไม่ถูกก็เออเคลียร์กันเอาเองนะคะเอาฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้คิดว่าเท่าไหร่ ยี่สิบสาม เป็นไง หนังหน้าแค่มันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอถามหน่อยดิ ฮะถามหน่อย เออเอาเอาจริง ๆ แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ เอามันเป็นธรรมดาใช่ไหมเออ อะไรคะ แก่แล้วคะโอเคค่ะขอกราบขอบพระคุณมากค่ะคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องอ่ะล้อเล่นแคทอายุ ยี่สิบ ปีนั่นเองนะคะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั่นเองนะคะ หนังหน้าอาจจะแบบว่าไปก่อนอายุนะแต่ว่าเอ่อเรื่องแบบร่างกายแล้วก็สมองปัญญาก็ยังอ่อนเหมือนเดิมนะคือแบบว่ายังยังยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ต้องอันดับแรกเลยต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะป๋าสมชายเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้โอกาสแคทนะคะ ให้แคทเนี่ยได้มาทำการแสดงแล้วก็ได้มาให้ความสนุกสนานแก่ทุกๆท่านในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้มาพบกับพี่น้องนะโอ้ยวันนี้มีปาปาเรซี่เยอะมากเลยนะคะ เรื่องกล้องนี่แคทแบบว่า ไม่ค่อยชอบอะอืมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะโอเคค่ะ โอเค ไม่ค่อยชอบเลยอะ สวยไหมคะ เอ่อไม่ทราบว่ากล้องไหนไหนไหนกล้องอีกคะ ฝั่งนี้มีกล้องไหมอะคะอุ้ยนั่นไงกล้องหนูก็ไม่ค่อยชอบถ่ายเท่าไหร่อะ เซ็กซี่ไหมอะ คือคือพอคือพอจะไปประกวดแบบแม็กซิมได้ไหม อุ้ยมันต้องดูข้างล่างก่อน <laughs> มันต้องดูก่อนใช่ไหมว่ามันจะพอแบบตุ่มๆเหมือนเขาได้ไหมใช่ไหมเออนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครอยากถ่ายรูปก็มาด้านหน้าได้นะคะ แคทไม่กัดนะคะ แต่ว่าแค่แบบว่าข่วนๆเล็กน้อยพอให้มันมีรอยประทับนะคะเออเมื่อแบบเหมือนเหมือนเวลาแบบว่าเออแฟนหนีหนีผู้หญิงไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็แบบกลับมาก็โดนตบอะไรก็ประมาณนั้นนะคะคือแบบรอยรอยประมาณนั้นนะคะ ก็แล้วแม่หัวเราะเคยๆกันอยู่ละสิ ฮะเคยใช่ไหมสามสามสาวนี่เคยใช่ไหมคะ เคยตบใช่ไหมคะ อ๋อไม่เคยมีแต่เขาตบเราใช่ไหมอ๋อก็ว่ากันไปอ่ะนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังอีกซิงเกิลผลงานเพลงเป็นเพลงช้าๆกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามามันกันช่วงท้ายไปฟัง